แซ่บหลาย อืมขมขมขม
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจุจมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับกับรายการเลาะเสาะแซบครับมื้อนี้บ่ได้ไปเลาะไสครับ ไปหาเลาะซื้อเอาแต่แนวกินนะครับ มาเฮ็ดกินอยู่เฮือนมื้อนี้นะครับต้อนรับคุณแม่นะครับ กลับมาบ้านเรียบร้อยนะครับ สวัสดีได้ไหม
สวัสดีจ้า
สวัสดี เค เอฟ ซี ด้วย
สวัสดี เค เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
เค เอฟ ซี แปว
<coughs>
นะครับ คุณแม่มาแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวบ่าวเติมว่าสิพาไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้มีหยังกินแหน่นะครับแซ่บหรือบ่แซ่บก็ต้องกินล่ะครับพี่น้องครับปะโลงโปงเปงจวดนี่ครับพี่น้องอุ้ยจวดจวดเลยพี่น้องเอ้ยโดยเติ้ลอินดี้อ่าเติ้ลอินดี้นะครับวันนี้ตู่อินดี้ไม่สะดวกนะครับ เจ็บขานะครับกองก้นกองดากอยู่โอ้ยไปพี่น้องเอ้ย
มาเลยยายถึงหนึ่งเลย
โอ้สติ๊กนี่นี่ไฟจวดๆเลยครับพี่น้องครับนี่สวดยอดไปเลยนะครับ สวดยอดไปเลยนี่พี่น้องโอ้
เลี้ยง
คักอีนี่
เป็นเลี้ยงแหล่
เนาะ
มันที่แจ้งเนี่ยว่ามันจะลึกหรือบ่
น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องปิ้งปิ้งแล้วก็ซอยเนาะเนาะแซ่บๆครับพี่น้องเอ้ยนี่โอ้แม่ซอยแล้วครับนี่ตูอินดี้แม่นะครับน้องเอ้ยอุ้ยลูกสิ้นน้ำครับนี่น้ำจิ้มผักครบเลยครับพี่น้องนี่พี่น้องครับนี่นี่ครบครอบครัวนี่คืออย่างนี้แม่สามชั้นบ่
สามชั้นกับเนื้อ
โอ้
กินเหล้ากันอู้ย ตัวโบบะ เดี๋ยวจะไปเจอว่า
อืม
กินหอยหอยเดี๋ยวจะไม่กินเด้อเอ้ยคุณแม่หลาย
อืม
แต่ผมมาหลายอย่างนะ
อืม
ตอนนี้ใส่บ่เหลือบ่
นี่จะอะไรข้าวเหนียวไหม
แล้วที่เฮาเบิดบ่เบิดคักบ่
จำเจ้า
ฮะ
กินเลี้ยงกูหงแหละ
หุงข้าวเต็มหม้อ
กินแต่ข้าวเจ้า
อืม แม่ยังหุงเก็บหมด
อืม ลูกชิ้น
เดี๋ยวไปส่งปลาจะหิวมาเลย
อืม
หาตอนหนึ่ง อืมอืมตอนหนึ่งมา
อืม
สุกแล้วมาก่อน ซอยไปให้ปลาก่อน
เนี่ยพี่น้อง อืม คันอยากกินกับครอบครัวบ่าวเต๋อนะครับบ่ยาก พี่น้องมานครพนม โทรมานัดหมายก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวสิใส่ให้ หน้าจอพี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องโทรมาเลย นัดมากินข้าวกันนะครับคันบ่รังเกียจ บ่าวเต๋อยินดีต้อนรับ สิซื้อมาก็ได้หรือสิให้บ่าวเต๋อเฮ็ดไว้ให้ก็ได้ ขอให้โทรมาบอกนะครับ แล้วก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องที่อยู่ต่างแดน อเมริกาออสเตรเลียไอซ์แลนด์นะครับ ฮอลแลนด์นะครับแล้วก็ทุกประเทศทั่วโลก คิดฮอดคิดถึงทุกคนทุกท่าน นะครับแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ อืม แซ่บแม่ แม่มาเจริญอาหารครับพี่น้อง เนี่ยแจ่วขมๆ
อืม
พี่น้องเอ้ยนี่แจ่วขมๆนี่นี่เบิ่งดูดิ มาเบิ่งแจ่วขมๆนี่ครับพี่น้องนี่
อืมแจ่วเพี้ยขมๆแจ่วบีขมๆพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บแท้ๆนี่แซ่บหลายนี่
นี่ นี่ นี่แจ่วขมๆนี่
เนื้อย่าง
นี่พี่น้องนี่
หมูงัวนี่
นี่มาเบิ่งนี่ครับนี่
แซ่บอร่อยอุ้ยแซ่บหลาย อืมขมอำลำเลย อืมครับครับครับ
โอ้ยขมขมพี่น้อง
ขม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  อื
อืม
ม
ใส่ผัก ป้องกันโควิด อือหือ ครับ เนื้องัว แจ่วผัก สิแม่พี่น้อง
บ่เข้มเลย
อือ
ทานไปทอนไป อืม
ผักแม่
เอ๊ะสิหนนะ อืม
ผักนะ
กินปลาก่อนเด้อ
เอาละพี่น้องเอ้ย
พ่อกินเจียวอยู่บ่ปลา
มากินกัน แซ่บมากินดอกเบาดอก อืม อืม โอเค กินดี สองสาม ขาเขียงให้พี่น้องเลย นี่ ปองแป๊กครับพี่น้อง แม่บ่าวเต๋อคักอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิพาเลาไปหาเลาะก่อน เลาะไปฮอดพู้นบ่เมืองเลยพู้นบ่แม่
ก็ใส่ อุ๊ย ร้อน
เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับบ่าวเต๋อสิซิมนะครับนี่ให้กินเลย บ่าวเต๋อกินจานอย่างหรูครับ เฉพาะจานนี้ก็หลายแสนนะครับนี่พี่น้องทำด้วยกระดูกปลาโลมาห้าร้อยตัว อันนี้ซิมอันอันเนื้อหมู มือซับบ่ได้บ่ อืมพี่น้อง
อันนี้เนื้อวัว
อืมหอม อืม อืม ใช้น้ำจิ้มมันแซ่บอยู่แท้ พี่น้องเอ้ยเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับกล้องนี่ อืม
นี่วัว
มันนัวว่ะ เอาไฟมาตรงนี้ด้วยครับ ให้มันเห็นชัดๆครับ อืม เนื้อวัวครับพี่น้อง อืมพี่น้อง
อืม แซ่บ
อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บๆๆ อืม ลูกชิ้นแซ่บไหม อืม
เดี๋ยวกินมัน
อืมพี่น้อง อืม ใส่ผักนำเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืม
อืม
ได้การพี่น้องเอ้ย อืม ครับ แช่เย็นครับเอาน้ำแข็งใส่ อืม
กินน้ำได้
อืม อืมมากินดู
อืม
ลองกินมั้ง
ตัวยังตัวน่ะ
กินนี่
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มมัน
เค เอฟ ซี เอ้ย
อืม เค เอฟ ซี แซ่บแซ่บ
อืม
ยังบ่ได้กินแซ่บเลย อืม
เค เอฟ ซี
แซ่บหลาย
อยากให้ เค เอฟ ซี มากินนำเนาะ อืมคักนำแม่เนาะ
อืม กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
กัดเลย
ยันจะบ่ได้เว้านะอืม
เอา
อืม ยังเป็นหม้ออยู่ อืม อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บดีครับ ครับ
แม่บ่หิวหวาน
เอาละครับพี่น้องครับ นี่คืออาหารการกินที่เรากินกันมื้อนี้ แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บหลาย
กินอีกได้ไหม มันจักสิจัดไปให้หยังกันว่างไว้ดีแล้วนี่ ผิดกันตลอดเลยครับกับแม่นี่เลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม คันบ่จัดถ้วยจัดแจงก็ต้องเว้านะ
แซ่บเลย
แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บ
ลักษณะนี้แซ่บหรือบ่นี่ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขอจบ คลิปไว้เท่านี้แหละครับสั้นๆนะครับเนาะง่ายๆ กินกัน ได้ทุกมื้อครับพี่น้อง นะความสุขมันอยู่ที่เราครับสร้างได้ทุกวัน นะครับอย่าให้ไผเอาความทุกข์ความลำบากใจหรือความบ่สบายใจ
เลิศ
มายัดใส่หัวเฮากันแล้วกันครับพี่น้อง
แซ่บ
นะครับบ่าวเต๋อขอเป็นกำลังใจให้ครับทุกคนทุกท่านนะครับเด้อสร้างความสุขเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับสร้างความสุขเริ่มต้นที่ครอบครัวเรา นะครับบ่าวเต๋อขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้ปะโลงโปงเปง
จวด
สวัสดีครับ ได้จวดเอาพี่น้อง คุณ แม่พาเห็ด บ๊ายบาย ตูอินดี้ครับซอย แซ่บอยู่แล้วครับท่านตูอินดี้เฮ็ดนี่บ่ต้องห่วงครับ ครัวเลาะเซาะแซบนี่ขาดตูอินดี้บ่ได้เลยครับพี่น้อง รุ่นนี้ แม้แต่ว่ามาเขาก็ยังได้เอาใส่นะครับ
หมาข้าวคนหิวอ่ะ
อุ้ยคักแท้ว่ะ อันนี้หมูหรือเนื้อ
รวม
พี่น้อง สงสัยค่อยจะย่ำไม่ได้ละ นะไม่เป็นไรข้อก็เคลียร์เบิ่งซื่อๆ
อืมนี่นี่หมูนี่
พี่น้องเอ้ย อุ้ยแซ่บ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 พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บทุกคำ แซ่บ